ไปเปิดกันเถอะ
ของมันชื่อว่าอะไรนะ
The Dead Key
The Dev Key สักอย่างแหละ
อืม
ตกได้ที
แล้วก็ปรากฏตัวผี อ้าวไหนอะ
ไงคุยกับ ABC แล้วก็เปิด
กูคุยไปแล้วมันโอ้มันต้องคุยก่อนรอบนึงแล้วมันก็ค่อยอันนี้
อ๋อสั่นเลยอ้อ เข้าเลย
ตายตานี้ save ไม่ได้
ว่ายน้ำได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้แต่กูแค่อยากร่อนเฉย
ไอ้ข้างล่างอะไรวะเนี่ย จุดแดงๆ
ๆเนี่ย
ตัวอะไร
ได้โคตรง่ายอ่ะ หอยดึกดำบรรพ์ในน้อง
หอยยักษ์ โอ้โอ้ย ตัวบักโอ้โหตัวบักเฮิบเลย
200ด้วย ครับ
ลิลิก
ต้องเข้าสู่ระบบอีก
แอตแลนเทียนลิลิก ลิลิกก็ขายดีอยู่นะ
ไม่เฮียรู้สึก
3,000 ก้อนละ 3,000
แต่ไม่ขายดีกว่า
แต่แบบแอตแลนเทียนมันแอตแลนเทียนคูณ3จะมาแสดงว่าก้อนละ
แล้วก็
9,000
หมดเดี๋ยววะกูว่าหมดแล้วนะใช้นี่
ใช้นี่หมดละ ใช้
เปิดไหม
เอาเลย
จะลองเหรอ
เตรียมเบ็ดไว้พร้อมก่อน
มึงเหลือ มึงเหลือตั้งเยอะไอ้เหี้ยตังค์มันก็มี2 ล้านอ่ะ
เบ็ด resilience ใช้หัวปลา เอ้ยกูว่ากูใช้เป็นไอ้นี่ดีกว่าใช้เป็นสาหร่ายดีกว่า
เอออยู่ไหนวะ
resilience เยอะๆ
นั่นกูใช้หัวปลา
หัวปลามันลบ resilience อ่ะกูเลยไม่อยากใช้
ไอ้พวกนี้มันชอบกินกันอะ มาคนในเซิร์ฟบอก
ขอบคุณครับ
เสร็จ <laughs> เสร็จพวกกูดิจะได้อะไรไหม ถ้าไม่ได้นี่โอ้โหไอ้สัส โอ้ยได้ relic
Relic ละโอ้
โอ้เออ อุ้ย mythic ปะอุ้ย ออโรล่าแบบ อันนี้ว่ะ relic
นี่แค่คูณ3ก็10,000แล้วไอ้นี่น่าจะสัก
เฮ้ย
20,000 มั้ย
เออเดี๋ยว
20,000
อ้าว ได้ mythic ละ แต่ว่าไม่ใช่ออโรล่าว่ะ
อะไรอ่ะ spider crab ปูแมงมุม ปูแมงมุมแมงมุมปูอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ปูมันมุมปูว่ะ
ปุ่ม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  โอ้นี่ไง
เอ้ยนี่ไง
มาเลย แต่เป็น legend ว่ะ
ตัวอะไรวะ มีเจน โอ้โห อุ้ย
เอามาเลย legend
นี่ไงหมึก 2,600คูณ7ป่ะ 18,000ฮะ
ก็ใช้ได้
ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่ ก็พอคืนกำไรอยู่หมายถึงมึงอะกำไรส่วนกูอะขาดทุน
อืม อุ้ยนี่ไง
เฮ้ย
mythic แบบอันนี้ออโรล่า
Mythic Aurora อู้
อุ้ยเนี่ยมาละ
มาละ ตัวที่2มาละ
ลอง ฮะ
เฮ้ยเฮกว่ะ
มัน
มันจะเป็นเฮกปะ
สีแดงเหรอ
เฮกนี่ คูณ2ปะ
น่าจะ ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะอุ้ย
วิออโรราแบบ legendary เหรอ
กูยังไม่ได้เปิดธงในนี้เลยนี่หว่าธงในด่านนี้เลยนี่หว่า
วู
อุ้ยมันใหญ่จังวะเฮ้ย
big เหรอ
เออบิ๊กโอ้
วู
แค่ 103แค่134
วู นี่ก็ big นะ
แค่134 กิโล
ไม่ได้เปิดธงไว้
แปลว่า แปลว่าตกดีเอาเฮ้ยพร้อมกันเลย
เสื้อตัวเดียวกัน
แต่ไม่ใช่เนี่ยออโรราโอ้ยอยากได้ออโรรา
ตัวเนื้อแม่งทับเกาะมอสวูดจมได้เลย
คมว่ะ ไอตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นสีดำวะ
ตัวเหรอ ดาร์เคนเหรอ น่าดาร์เคนว่ะ
เออ เออใช่ใช่ใช่
ขนดำดำปิดเลย
ดำ ดำเป็นนี่
ยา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 
อืม นี้ เอ๊ะแต่รู้สึกเหมือนเริ่มสว่างไงไม่รู้อะ
ไม่มึงคิดเองยังมืดอยู่
โอ้กับอันนี้ว่ะ เออ แต่เดี๋ยวกูค่อยออกดูอีกทีหนึ่งรอให้หมดก่อน
ไม่นะฟ้าสว่างแล้ว
เฮ้ยมึงได้เหรอ โอ้ไม่ หมดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เวล81เหรอ
อ้าวเฮ้ยยังได้อยู่อะ <laughs> ยังได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วคือกูสุ่มได้
เฮ้ย
enchant แบบ mythical ขายได้ 15,000
เราไปซื้อเบ็ดปะการังเพื่อมาหากันเถอะ
ขายได้ว่าขายทำทุนลองสุ่มซะหน่อยวะ เผื่อได้ hex อ่ะไม่อะกูไม่ได้ hex อะกูได้สายฟ้า
กูซื้อเบ็ดใหม่เพื่อหาหินเลยนะเนี่ย
mythical อีกแล้วโอ้โห
โอ้โหตัวยังใหญ่เลยปลา ในเมื่อกูได้หินสีแดงแล้วกูเหลือแค่หินอันเดียว ไอ้เชี่ยวันนี้ดวงมันมาเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหิน hex
เฮ้ย
เออกู
เอาว่ะ
กดดาวไปเลยนี่
เออแต่ก็ใช่อยู่แหละเพราะว่าแต่ว่าถ้าพวกอีเวนต์นะมันจะมาแบบเออ2 สัปดาห์3 สัปดาห์ ก็ดีหน่อยแต่ว่า
ถ้าอัปเดตมาก็แค่แบบพวกแก้ patch อะไรพวกนี้ก็พอละ
แต่ส่วนมากเขาอัปเดตนี่นี่อะไรเบล
อ๋อ อะไรอ่ะ
แฮมเมอร์ชาร์กหรือว่า
เอาไอ้ออโรรามาออโรรามา
ออโร
ช้า
ออร่าเหรอออร่ามา
ร่ามาเหรอ เฮ้ย
ออโรรามาเฉย
เฮ้ย
เอาดิ
เลย
ออโรร่ามา
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิ
เออ
แล้วกูอยู่ใต้น้ำบน
กูเปลี่ยนเลยกูเปลี่ยนเลย
เอากูกลับเลยเนี่ยกูกลับเลยเอากูใช้
ลิลิกช่างมัน
กูแค่จะเปลี่ยนไปตอนกลางคืนแม่งออโรราเลย enchant ช่างแม่งไปก่อน
ลิลิกช่างมันกูใช้ออโรร่าละ
เออ ฟาร์มตอนนี้
ฟาร์ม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 
น้ำวนอยู่ไหนวะน้ำวนอยู่ไหนวะน้ำวนอยู่ไหนน้ำวนอยู่
ลง
โอ้
ไหน
ไปแล้ว
โหตบออร่าสองครั้งอ่ะเหี้ยในเซิร์ฟเนี่ยอุ้ย
แต่อันนี้ออโรราธรรมชาติอันนี้ออโรราธรรมชาติ
แล้วคนที่
ออโรราแบบไม่ได้ใช้
เออ แล้วคนที่อยู่ในเซิร์ฟ
เลย
โอ้โห
อิ่มอ่ะกูบอกเลยอิ่มอ่ะ
ออร่าสองครั้งในเซิร์ฟอะคิดดูดิ
ใครที่แม่งอยู่ในเซิร์ฟเนี่ยตั้งแต่ออโรราแรกคือบอกก็อิ่มไหม
เอาไหม
ไม่กูใช้
บิซอลอะไรกู
เขียวอ่ะ
เข้าข้าง
ให้แล้วให้แล้วเออกูให้แล้วอย่าบ่นนะ
โอ้ลิลิก
นี่เลย
เฮ้ย ไอ้นี่เปล่าวะ
เฮ้ยออโรร่าปะ
มันสีมันเรืองแสง
เออ
ออโรรา
เฮ้ยใช่ว่ะ
เยี่ยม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  20,000
ปล่อย enchant ออโรราเลย
Later.
อ่ะประมาณนั้น
ใกล้อย่างวะใกล้เช้าเอ๊ะอ้าวหมดแล้วใช่ปะ
ใช่
no
หมดแล้ว
เช้าแล้ว โอ้กูได้แบ็คกูได้นิก
เรียบร้อย
อย่าพูดอย่างนั้น
เฮ้ย อย่าพูดตัดออกเลย
<chuckles> เป็ดนี่มาแล้ว
ทำไมทำไม
ฉันเกือบ
ทำไมใช้เบ็ดปะการังแล้วตัว
เป็ดที่ อยู่ในเป็นสมบัติ
ปลามันใหญ่ขึ้นวะเออ
Yes
โอ้
ตายสักท
จบเลยพอเลีย
เพราะงั้นเราต้อง
Later.
เอ้ยได้แล้วอ่ะเย้ เนี่ยเจอสักทีหินลิลิกแดง แล้วก็มี NPC ด้วย แต่กูไม่
โห
ไงเดี๋ยวเวลาใส่ลิลิกละ
อ่ากูจะ เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงนี่ไงอ่ะกูไปสุ่มหานะ
นี่ไงประตูเปิดละ
เผื่อได้
แต่เวลาดำลงโคตรมืดข้างใน
เออไม่ใช่อ่ะ อันนี้ล่องหน
มันจะเป็นเขาวงกตนะ ข้างล่าง ไปไหนว่าขวาและซ้ายดีไปซ้ายดีกว่า แต่ดีนะกูมีไอ้นี่ไทเบเกอร์อยู่ว่ายน้ำเร็ว เฮ้ยใช่ทางนี้ปะวะ เนี่ยทางนี้ไปต่อได้ นี่ไงเจอแล้วทางขึ้นเหงาฟบ โอ้750,000อะไรไม่รู้อ่ะแต่ซื้อเลยดีกว่าเรียบร้อย ว้า เจ๋งเป้ง โห <laughs> มันมีสแตนด้วยอยู่ข้างหลังด้วย โอ้ตรงนี้ก็มีน้ำวนเหมือนจะเป็นทางกลับลงไป
ไม่ใช่
กระโดดเลย เบ็ดไอ้ Rod of the Depths อ่ะมันคือไอ้นี่เลยเว้ยมันคือโนไลท์ที่บ้านน่ะ Abyssal เอาว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ